ตามคำเรียกร้องของแฟนคลับชาวระยองครับวันนี้ครอบครัวบักโพเราจะมาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองกันและที่สำคัญเราจะเที่ยวกันแบบ
Low carbon
low carbon สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกเลยวันดีเรากำลังตีรถกลับจันทบุรีนะครับผมออกจากกรุงเทพแต่เช้าแต่ทุกครั้งที่เราจะกลับจันทร์เนี่ยเราจะต้องผ่านอยู่หนึ่งจังหวัดทุกครั้ง
ใช่ คือจังหวัด
ระยองนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนเที่ยวแบบ
ครับ
low carbon ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะพาคุณไปไหนบ้างครับไปนี่เลยนี่เลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
มีสุขฟาร์มแค่เดิน้ปุ๊บนี่ก็มีสุขแล้วเพราะว่าอากาศดีมากแล้ววันนี้ร่มรื่นและที่สำคัญนะครับผมที่นี่เนี่ยนะครับผมเขาเป็นป่าเศรษฐกิจยังมีอีกหนึ่งเศรษฐกิจนะครับผมที่เขานำมาปลูกได้ที่นี่แล้วดังเป็นระดับโลกนั่นก็คือไม้
เย ใช่ กฤษณา
อาร์เกนวูดนี่ภาษาไทยภาษาอังกฤษจะบอกเลยว่าที่นี่ที่ระยองนะครับผมก็เป็นที่หนึ่งที่ปลูกนะครับไม้กฤษณาเพื่อเศรษฐกิจและสกัดทั้งน้ำมันทำออกมาเป็น product หลายๆอย่างระดับโลกเห็นเขาบอกว่าราคาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะซึ่งวันนี้เราก็เลยพาคุณมาที่นี่มีสุขฟาร์มเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยเขาจัดระบบเป็นยังไงบ้างนะครับและเดินไปนี่มีป้ายเลยจุดที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่มาของมีสุขฟาร์มนะครับผมว่าอุดมการณ์และแรงบันดาลใจของเขาคืออะไรแล้วเขาบอกว่าเดินตามป้ายไปเรื่อยๆนะเพราะว่าที่เนี่ยนอกจากจะเป็นที่แบบว่าพักผ่อนหย่อนใจยังได้ความรู้อีกด้วยเพราะว่าที่เนี่ยเขาก็เป็นศูนย์ศึกษาเหมือนกันไป
เพราะเขาเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรไงไปเราไปดูกัน
ครับ ไปไปนี่เราเดินลงมาข้างล่างนี้ก็มีอีกคาเฟ่หนึ่งข้างล่างนะแล้วก็เนี่ยชอบมากเลยมีบึงเออคล้ายๆเหมือนแบบมีทะเลสาบล้อมรอบแต่จริงๆไม่รู้ไม่รู้ล้อมหรือเปล่าน้ำตรงนี้ล้อมป่ะคะ อ๋อสองฝั่งอ๋อโอเค เมื่อกี้แม่ไปไหนมาตั้งนาน
ในระหว่างที่แม่ไปเข้าห้องน้ำมา
<laughs> อ่า
แม่ก็เดินสำรวจโอ้โหบอกเลยว่าตรงนี้เขามีคาเฟ่ด้วยนะพ่อ
ขายอะไรบ้างได้กลิ่นอาหารด้วยได้กลิ่นหอมๆอ่ะ
ได้กินอาหารใช่
ไปไปดูกันดีกว่า
ตรงนี้นะคะเขาเป็นคาเฟ่ลับในจังหวัดระยอง
รับเลยเหรอ
ลับเลยต้องบอกว่าโอ้โหตอนเข้ามานะแม่ยังไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันจะมี สถานที่ท่องเที่ยวได้อย่างไรเหมือนเรามาอยู่แบบแบบธรรมชาติที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมีคาเฟ่มีความร่มรื่นของต้นไม้ด้วยแม่ก็ยังไม่เคยรู้เลยนะว่ามันมีอย่างนี้ทั้งๆที่เป็นจังหวัดใกล้เคียงจันทบุรี และการเที่ยวครั้งนี้ของเรานะคะก็บอกได้เลยว่าเป็นการแบบว่าให้เรามาปรับพฤติกรรมเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อลด คาร์บอน ง่ายๆเลยก็คือนี่เลยนี่เห็นไหมกระบอกน้ำเราเป็นการลดคาร์บอนไม่ว่าเราจะไปเที่ยวไหนมันจะทำอะไรก็คือแบบว่าเป็นการลดคาร์บอนไปในตัวใช่
อ่าเพราะว่าเราไม่ต้องทิ้งไงเราซื้อมาทีเดียวใช้ได้ยาวๆซึ่งจริงแล้วในการเราทำสวนนี่ก็ดีนะแม่นะเพราะทำไมรู้ว่าการที่เราทำสวนเนี่ยนะแล้วก็แบบมีแล้วก็เรามีป่าล้อมรอบไปด้วยเนี่ยนะเหมือนอย่างเช่นที่มีสุขเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เขากำลัง
อ่าใช่ อ่าฮะ
เขาเรียกว่าสนับสนุนให้มนุษย์ชาวโลกเลยล่ะไม่ใช่แค่ชาวสวนนะทำกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขากำลังกังวลกันแล้วก็เป็นโครงการระดับโลกเลยนะถ้าเกิดใครมีพื้นที่ก็ให้ปลูกป่าคืนสู่ธรรมชาติมันจะทำให้คาร์บอนนะฮะลดน้อยลงแล้วอากาศก็จะบริสุทธิ์ขึ้นแค่คุณทำแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถมาเดินแบบว่า ร่มรื่นได้สบาย ไม่คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยนะครับผมเขาอ่ะเป็นไร่ปลูกต้นกฤษณาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีพวกน้ำมันกฤษณา product ที่เป็นกฤษณาต่างๆ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกเยอะเลยนะ เพราะนอกจากเป็นแบบศูนย์ที่คุณสามารถมาเรียนรู้ได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะมาเพลิดเพลินเดินดูธรรมชาติแถมสัตว์ต่างๆนะครับ
พ่อครับ
ฮะ
พ่อเลี้ยวผิดทาง ทางนี้
จะไปโรงบ่มกฤษณานี่จะไปดูหมูป่า
ก็เขาจะไปโรงบ่มกฤษณาก่อน
อ้าวไปโรงบ่มกฤษณาก่อนแล้วก็ปล่อยให้เดินมาตั้งนานเพิ่งนึกขึ้นได้อย่างนี้เหรอนี่ โรงกลั่นน้ำมันกฤษณานี่ไงเห็นไหมโอ้โหนี่แบบเป็น cylinder แบบเป็นอะไรอย่างนี้เลยเจ๋งอ่ะ โอ้โหเนี่ยแหละคาดว่าน่าจะเป็นน้ำมันกฤษณาละอันนี้อาจจะเป็นน้ำกฤษณาหรือน้ำมันไม่แน่ใจ เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
<laughs> ทำไมลูก
ยังไงลูก
ไปเร็วครับพ่อ
ไปไหนครับหนูจะไปดูอะไร อะไรนะ จะไปดูหมูป่าความชอบก็ไม่เหมือนกันแหละแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเราไม่บังคับลูกเราก็ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งเลยนะที่เขาทำกันแบบว่าได้คุณภาพนะฮะจนมีชื่อเสียงจนทำให้เราเองก็ต้องมาวันนี้นะฮะเพลิดเพลินกันเลยทีเดียว
แม่
ครับ
ยืนรับพลังอยู่เหรอ
รับพลังอยู่ รับพลัง
<laughs> อุ้ยโรส
แน่นอน แจ็คไปไหนแล้วไม่รู้
โรส แจ็คไปไหนแล้วเนี่ยที่เนี่ยเพลินนะแม่แม่ต้องได้ไอเดียไปทำแบบที่ที่สวนหน่อยนะ
ใช่ ใช่ใช่ ยอมรับเลยว่าได้ไอเดียเยอะมากเลยเนี่ย
อย่างแรกต้องขุดบ่อปะไอ้ยบ่อก็มีแล้วนี่
บ่อเรามีแล้วแล้วข้างๆเราก็เป็นน้ำล้อมรอบเหมือนกัน
อ่า อา
อ่่า
จะได้เปิดให้คนเขามาเที่ยว
ใช่
แล้วพ่อลูกเขาไปไหนเลยเนี่ย
นู่นเขาไปดูหมูป่า
โอเคโอเค
พูดดีไง
นี่ไงหมูป่านอนอยู่เนี่ยอยู่กับไก่เห็นไหมตัวใหญ่ไหมลูก
ใหญ่
นะตรงนี้ก็มีควายน้ำอยู่หลายตัวเหมือนกันเนี่ยนะครับควายน้ำจริงๆก็คือควายนี่แหละนะครับผมแต่ว่าอยู่ในน้ำแล้วนี่ก็ปักควายเห็นไหมเขาชอบเล่นโคลนลูก
แต่จริงๆนะ บอกได้เลยว่าเข้ามาเนี่ย รู้สึกแบบออกซิเจนล้วนๆเลย
เนาะเออจริงจริงจริง
ใช่ใช่ รู้สึกแบบเออ มีความเย็นมีความแบบ แบบอย่างของที่จันทบุรีเขาจะอ้าวกว่านี้เยอะใช่
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเขาขี้สงสัยมากคนจันทบุรีอ่ะ
ทำไมเขาขี้สงสัยอะ
ครับ ก็จันทบุรีมันอ้าว
แม่แม่รู้ที่มาของเสียงแล้ว
ใช่
ป่าตัวเบอเริ่มมาก วิวินี่ไงนี่ไงอะไรอะ
มันคือปลาอะไรอะคะ ปลาอะไรปลาบึกค่ะปลาบึกใช่ไหมคะ คือปลาหมึกลุง
ปลาบึก
อ๋อ <laughs> ว่าแต่ว่าตอนนี้พ่อกับลูกหายไปไหนก่อน
โอ้โหสนุกสนานจริงๆตอนแรกนึกว่าเราจะแบบมาเออแป๊บเดียวนี่อยู่นานนะเนี่ย
แม่
ใช่คะ
เราอยู่ระยอง
อ๋อ
เรียกอย่างกับเป็นคนจันทร์ เรียกข้ามอำเภออีกแล้ว
นี่โบดี้มาดูเร็ว
โอ้ขอดูหน่อยซิอะไรอะไหน
โพจะทำอะไรครับ
อาหารปลา
อาหารปลาครับ
ไป
โอ้โหเฟี้ยงเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้โหอ้าว
โอ้โห
โอ้ยนี่ไง
พ่อพ่อ
ฮะ
พ่อเขาบอกว่าให้มายืนตรงกลางสะพาน เดี๋ยวแม่สอนให้ นี่นะ
ให้ให้น้องโพก่อน
ยังพ่อยังยัง
เอายังเหรอ
แม่ต้องยืนเข้ามาก่อน แล้วพ่อก็ต้องมาซ้อนข้างหลัง
อืม อ๋อโอเค
เงี้ย
นั่นไงครับแม่เอาอีกแล้วมุกนี้
Rose
I love you ตื้อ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 
ร้อนเหลือเกิน
ตื้อ เขาก็จะมีพลังงานบวก confirm โดยซินแสชื่อดัง
อืม ผมไปยังเหลืออีกสะพานหนึ่งลูก
เดี๋ยวเราจะไปอีกหลายที่เลยนะ
อ๋อแสดงว่าวันนี้เราไม่ได้จบแค่ที่นี่ใช่ไหมแม่
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปอีกครับ
อันนี้ก็เป็น camping ground ตรงนี้เป็นจุดที่เขาให้มาตั้งแคมป์ไงแม่ตรงนี้มันเหมือนเป็นเกาะนะจริงๆอ่ะบ้านเราอ่ะสวนเราอ่ะ
ใช่ ใช่ทำได้เลยอ่ะ
ทำได้เพราะเรามีเขาข้างหลังที่เป็นป่าอยู่แล้วที่มันเป็นพื้นที่ของเราเราควรจะไปบูรณะมันใหม่และทำให้เกิดธรรมชาติแบบนี้ขึ้นมาในพื้นที่ของเรา
ใช่
เดี๋ยวนะแม่พ่อ
หื
สะพานนั้นแน่ใจเหรอ
แน่ใจดิ มาจับมือพ่อจับมือพ่อไว้มานี่เห็นไหมเราก็เดินเราก็เหยียบให้มันคาบไว้หรือไม่ก็ให้มันเต็มไม้แค่นี้เอง
ไม่ต้องกลัวนี่ไปเลยไปเลยไปเลย
เยี่ยม one two <laughs>
ยิ้มหวานให้ลุงแรกก่อนทีนึงแล้วแม่จะไม่แกล้ง
โอ้นี่ยิ้มหวานสุดแล้วเหรอลูก
มามามาป่ะป่ะ
เดี๋ยวนะโพหนูเดินมาไกลมากเลยนะจะมากลัวทำไมห้า
อ่า
หันไปมองโพเดินมาตั้ง
เก้านี้ เออเดินมาตั้งไกล
เออ
เออ
แค่นี้เองจะกลัวอะไร
<laughs>
เป็นวิธีการฝึกลูกให้มีความกล้า
อืม อุ้ย แต่ก็ผมว่า
ใช่
<laughs> เมาสะพาน
เออสนุกดีอ่ะ
อ่ะ ใช่วนมาตรงนี้เนี่ยนะฮะเอาเข้าเรื่องเปลี่ยนเรื่องเลย วนมาตรงนี้เนี่ยก็เหมือนจะกลับขึ้นมาจุดเริ่มต้น
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวขาออก
อ่า
มีคาเฟ่พอเดินเสร็จอากาศร้อนแวะคาเฟ่อีกสักนิดหนึ่งเพราะคาเฟ่นั้นน่ะ มีหมาน่ารักอยู่นะครับผมเป็นพันธุ์ซามอย เหรอฮะนี่ขวดเท่าไหร่ครับครับผมพ่อ
พ่อ ทำไมกลิ่นพ่อดูรวยจัง
เพราะว่าพ่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังดูผลิตภัณฑ์ที่มาจาก ไม้กฤษณาของแท้ตอนนี้กำลังแบบว่า F ของอยู่กลายเป็นหารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดระยองเนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเขามีกลุ่มเกษตรกรนะครับผมที่เป็นชาวสวนที่รวมกันปลูกไม้กฤษณาเพื่อส่งออกเพื่ออุตสาหกรรมนะครับผมและตอนนี้ผมเองก็มาอยู่ที่มีสุขฟาร์มซึ่งบอกเลยว่าเป็นฟาร์มต้นแบบที่นอกจากที่จะเป็นของน้ำมันกฤษณาแล้วก็ product อื่นๆที่ทำจากไม้กฤษณาแล้วเนี่ยนะครับผมยังมีเรื่องราวของป่าผสมที่เราสามารถมาเที่ยวชมนั่งกินกาแฟเพลินๆได้กาแฟกฤษณาก็มีเอาวะ
ไอ้คำว่าเอาวะคือจะยังไง
เอฟดิ
เอฟไหน
เอฟเนี่ยแหละ
เราเอาเราเอาสบู่อะไรไปก็พอไหมพ่อเอ้ย
อืม
ไม่เป็นไรมาถึงที่เนี่ย เราต้อง original ก็คือตรงเนี้ย
อืม ใช่ผมชอบเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่ด้วยอ๋อมีกำยานด้วยอ่าอันนี้ไม่ติดไม่ติดอันนี้ไม่ติด
เขาจะเขาเรียกว่าแล้วก็ อ่า ไม่ติดนะกำยานนวล
แต่แต่อันเนี้ยอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเงินอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ถ้า ถ้าถ้าเร็วหน่อยก็จะไม่ติดแต่ถ้าเกิดยื้อไปอีกนิดอ่ะติดแน่นอน
พ่อมาแล้วตัวตึงอะ
<laughs> มาแล้ว
มาแล้วจะรีบเอฟก็เอฟไม่ทัน แล้วเนี่ย
F F F เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่แม่พ่ออยู่นี่
อ๋อโอเค อ่าอ่า
ใจเย็นพ่อ
อย่างน้ำมัน
ครับนะฮะ
ทำไร
ซื้อไม้กฤษณาไปจุด
เฮ้ยไฟหมด
เพื่อเพื่อช่วยเรื่องภูมิแพ้ช่วยอะไรคือตะกร้านั่นก็ของแดดดีนะเอามาให้หน่อย
น้องมามาดมเรื่องใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเดี๋ยวให้บ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อ
นี่ ไม่ก็ซื้อเตรียมไปเลยแล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วก็ค่อยนั่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการแบบว่าคือต้องการให้แบบว่าให้บ้านเสร็จมันเป็นสัดส่วนก่อนแล้วเดี๋ยวถึงค่อยมาซื้อ
แล้วเราจะแวะจากขากลับที่เวลา
ก็จะได้มาอีกไงเออ
โอ้โห ใช่มันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองใกล้กรุงเทพก็ได้ใกล้จันทบุรีก็ได้ทางผ่านก็ได้เนาะ
อย่างน้อยขอกำยานไปจุดห้องพระ
ยังก็รอให้ห้องพระเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
แต่สัญญาแล้วนะว่าจะกลับมาให้กลับมาซื้อโอเค
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวให้บ้านเสร็จอ่ะมันก็จะเป็นสัดส่วน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้คือหน้าตาเหมือนเด็กอดอดได้ของเล่นนะฮะพ่อ
อ่า ครับ อ่า
อดเลยฮะอดเลยอะ
คุยเพลินไปหน่อยงั้นกูได้แล้ว
คุยพูดคุยเนี่ยอดเอฟเลยอะไม่เป็นไรถือว่าเดี๋ยวเรากลับมาอีก
กลับมาอีกทีคือจริงๆแล้วแม่เนี่ยไม่ได้ไม่ให้ซื้อหรอกแต่แม่ต้องการให้ซื้อแต่ว่ากลัวที่จะเอากลับไปบ้านแล้วหายเพราะว่าขึ้นบ้านใหม่อ่ะยังไงก็ต้องจุด
ใช่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องจัดบ้านใหม่
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 พ่อ
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ
โอ้โห
สิ่งที่เป็นกำยาน
หยิบอะไรมาบ้างฮะ
พ่อชอบนะมีพวกเซตครีมทาหน้ามีแบบว่ามีเซรั่มมีเอ่อ day cream มีกันฝ้าอ่ามีกันฝ้าด้วยเพราะแม่ชอบว่าว่าพ่อแบบว่าไปสวนแล้วไม่ชอบทาครีมกันแดดแต่แม่
เดี๋ยวให้แม่อนุมัติก่อนแม่อนุมัติไหมครับ
มีครีมแก้ฝ้าด้วยนี่แล้วแม่อยากได้สบู่ก้อนพ่อก็เลยจัดมาให้ประมาณหกก้อน
ก็เกือบทุกเชลฟ์แล้วนะเนี่ย
เออแล้วพ่อก็แบบว่าเป็นคนผิวผิวแห้งมากเมื่อกี้ลองใช้แล้วนี่ยังนุ่มอยู่เลยเป็น body massage กลิ่นอูดอูดอูดไม่ใช่
อูด
camel ไม่ใช่อูดอูดอูดนะ
บอกแล้วว่าเขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลมารองรับทุกครั้งว่าไอ้นู่นนะมันช่วยอันนี้นี่เขาเป็นอันนี้อันนี้เหมือนที่ซื้อล้อรถมารอรถ
วันนี้ยังมีเวลาเหลือเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอ F ของเสร็จก่อนปุ๊บและเดี๋ยวเราไปต่อวันนี้บอกเลยว่าเราจะเที่ยวกันแบบว่า low carbon ก่อนที่เราจะกลับเข้าสวนที่จันทบุรีเพราะว่าพรุ่งนี้ตัดทุเรียน
แม่
ครับ
ตอนนี้เราย้ายกันมาที่
ทุ่งโปร่ง
ทุ่งโปรงทองที่ประแส
ด้วยทางด้วยอะไรมันจะเป็นต้อง
ใช่
ใช่
ต้องนั่งรถเข้าไปแต่เราก็พยายามให้น้อยสุด
ลอง อ่าไป
ไปถึงแล้วครับ
อ้าวมา เอ อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะครับผมว่าทุ่งโปรงทองเนี่ยความสวยงามนะครับผมของป่าโกงกางฮะชายเลนเนี่ยเป็นยังไงสวัสดีครับ
one two three jump โอเค โอ้ปู
เดี๋ยวนะฮะ
อันนี้ปูธรรมชาติเหรอคะอ๋อ
ปูม้า
ดีจัง
ได้ก็ถ้าเกิดใครมาอยากจะซื้อของสดจากที่นี่ไปทำกินก็สามารถ
ใช่ คือขึ้นขึ้นกันให้เห็นเห็นเลยว่าสดจริง
นะครับ อ่า ใช่อ่ะไปดูกันดีกว่าแต่เดี๋ยวเพราะถ้าเกิดเรามองไปทางซ้ายเนี่ยคือคลองแสมผู้ที่เราสามารถล่องเรือชมป่าโกงกางได้เราไปทางเรือดีกว่าล่องคลองแสมผู้ไปและเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาทางเดินทางเท้าเห็นไหม
ค่ะ
eco สบายๆแล้วก็ได้อุดหนุนกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ใช่
ไปครับปึ๊บ มาโอเค
โหแต่ลุงชอบจังเลยอะไรแบบนี้มันคิดถึงบ้านเกิดเลยนะ แม่เกิดที่ท่าแฉลบท่าแฉลบจันทบุรีบ้านเกิดแม่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นป่าโกงกางอย่างนี้เลยใช่
พ่อตอนนี้เรา
เราจะดูโครงเคลงนิดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะ กลับด้วยการเดินเท้านะครับผม
โอ้โหหมูหนัก
สู่ป่าโกงกางใหญ่ที่สุดนะครับในภาคตะวันออกนี้เลย
แล้วพ่อ
โทรไปขึ้นหอคอยกันแล้ว
เอาไหมลูก ไปไหม ไปครับแม่ไปไหมค่รับ
นี กลัวที่ไหนล่ะเด็กคนนี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอะ
บ๊ายบาย เกิดมาเป็นแม่เขาเราก็ต้องไปดูแลเขาแหละ
เอางี้เดี๋ยวลุงจะตัดภาพโดรนให้ท่านผู้ชมเห็นเลยหนึ่งสองสาม ลงมาจากหอคอยเป็นไงลูกลูกชอบป่ะ
ลูกชอบแล้วแบบลูกเนี่ยนะต้องบอกเลยว่า คืออะไรก็ได้ขอให้พ่อกับแม่ไปด้วย
อ่า
คือเหมือนเขาต้องรู้ตัวว่าเขาปลอดภัย
เขาไม่กลัวเลย
ไม่กลัวแล้วแม่เนี่ยก็ต้องไปดูแลลูกเพราะว่า
อืม เออ
แม่มีหน้าที่ถือน้ำตามลูก
<laughs> ไอ้วันนี้เรา
เมื่อ
low foot carbon footprint นะ
ใช่ เราก็เลยนี่ไงแต่แม่จะบอกว่าจริงๆแล้วอะนะคือที่นี่เนี่ยนะจริงๆอะแม่มาไม่ได้หรอก
ฮะ ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นป่าชายเลนไม่ใช่ป่าหญิงเลน
อ่ะ
ก็ป่าชายเลนไง
อ๋อป่าชายเลน อ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะเอาล่ะตอนนี้นะครับจากเรือนะฮะเราก็มาแบบว่า low carbon กันสุดๆเลยก็คือเดินเท้ากับสะพานที่เขาได้สร้างไว้สำหรับทุกคนเนี่ยที่มาเยี่ยมชมได้นี่คือผลงานของชาวประมงนะฮะที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมเพื่อสร้างระบบนิเวศให้กลับคืนมา สามสิบ ปีที่แล้วนะครับเริ่มกลับมาปลูกมาเติมนะครับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นได้เลยนะครับผมเป็นตัวอย่างหนึ่งเลยที่เมื่อหลายๆภาคเนี่ยมาร่วมมือจับมือกันและตั้งใจทำเพื่อให้ได้อากาศที่ดีกลับคืนมาเนี่ยคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วถามว่ามันเอฟเฟกต์อะไรกับชาวบ้านนะครับที่เมื่อก่อนก็ทำประมงจับสัตว์ทะเลมามาขาย ไม่มีนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเวลาที่น้ำลงเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ของเขาตั้งไว้อยู่เป็นจุดๆอยู่แล้วที่เขาจะมาเก็บกุ้งเก็บปูเก็บหอยเก็บปลาในขณะช่วงกลางวันที่น้ำขึ้นเนี่ยก็ยังสามารถหารายได้ในการที่แบบขับเรือพานักท่องเที่ยวเที่ยวแบบนี้ได้อีกซึ่งระบบนิเวศหรือว่า ecosystem เนี่ย สมบูรณ์มากนะแม่เนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ต้องบอกนะครับผมว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ หกพัน ไร่นะฮะเพราะถ้าเกิดรวมแล้วเนี่ยจนไปถึงเขตจันทบุรีใช่ไหม
ใช่
ที่บางอะไรนะแม่บางลาด
บางลาด
หมื่นเจ็ดพัน
กว่าไร่
กว่าไร่ สวยงาม
ใช่
เป็นไงลูกสวยไหมครับ ชอบไหม ว้าว ดูสินี่เหมือนเราอยู่แบบเราอยู่บนเหนือต้นไม้เลยอ่ะ
ว้าวเหมือนเราอยู่บนต้นไม้จริงๆอ่ะ
ใช่สองข้างทางเนี่ยต้นไม้เนี่ยเขาก็ release ออกซิเจนออกมา
โหวันนี้แบบได้ฟอกปอดเต็มที่ไปเลย
ใช่
ในในฐานะชาวจันทร์แล้วมาเที่ยวระยองแม่ชอบไหม
ก็ปกติแล้วนะ คือแบบว่าเราก็กรุงเทพจันทบุรีกรุงเทพจันทบุรีเนาะเราก็แบบว่าเห็นเขาบอกว่ามีทุ่งโปรงทองคือเห็นคนอื่นเขาลงกันเยอะอะเราก็เลยอยากมาโอ้แต่บอกได้เลยว่าระยองนี่มีอะไรเยอะมาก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 แล้วตอนนี้นี่คือทุ่งโปรงทองเหมือนเรายืนอยู่บนยอดต้นไม้อะความรู้สึกคือแบบว่าประทับใจมากและยิ่งได้มากับครอบครัวมากับ family ลุงเล่อะไรอย่างงี้เราก็มีความรู้สึกว่ารักโลก
อืม จบเหมือนมิสแกรนด์อีกแล้วเราอะเราจบแบบมิสแกรนด์อีกแล้วเราเนี่ย
แต่อย่าลืมนะคะที่นี่ผู้หญิงมาไม่ได้นะคะ
เพราะว่าเป็นป่าชายเลนอืมจ้ะ
เป็นป่าชาย
อ่ะ ตอนเนี้ยเรามาทวนดูและมาคำนวณการลด carbon footprint กับการเดินทางของเราในทริปนี้กันครับ เริ่มต้นด้วยเดินทางมาที่ระยองประมาณ สามร้อย กิโล มาถึงไม่ได้ทำอะไรให้เกิดคาร์บอนเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าพอซื้อกาแฟมากินแก้วหนึ่งอ่ะ อันนั้นยอมนับไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินทางมาต่อกันที่นี่ ล่องเรือกันในคลองแสมผู้ และขึ้นมาเดินตามทางศึกษาธรรมชาติกันที่ทุ่งโปรงทองแห่งนี้ คร่าวๆ จากการคำนวณในแอปเนี่ยส่วนใหญ่เราก่อคาร์บอนไปกับการเดินทางของเรา แต่นอกนั้นเนี่ยแทบไม่มีเลย ในแอปเนี่ยคำนวณออกมาว่าเราใช้ไป เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ครับ ซึ่งถือว่าลดคาร์บอนได้เยอะเลยทีเดียว จากปกติของการเดินทางการท่องเที่ยว ซึ่งเมื่อเราคำนึงและปรับเปลี่ยนที่เที่ยว ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบที่เราทำในทริปนี้ ก็สามารถช่วยโลกได้ขึ้นเยอะเลยครับ เป็นไงแม่ อยู่กับธรรมชาติจนฟ้าจะตกดินแล้วเนี่ย จนฟ้าจะตกดิน จนพระอาทิตย์จะตกดิน แม่ว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่เราได้มาเรียนรู้วันนี้
อย่างที่เนี่ยเนี่ยเป็นหลักฐานที่ดีเลยที่แบบว่า
อืม
คนเราได้คิดและปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่และทำให้กลับสู่ธรรมชาติมีลมหายใจที่แบบว่าโอ้โหสะอาดเต็มปอดลดคาร์บอนได้ที่นี่เลย
อืม ใช่เลย และที่สำคัญนะ เวลามาเที่ยวกับธรรมชาติ เข้าในป่าในเขาเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ว่าคิดว่าเข้าไปแล้วไปจะไปแบบโอ้มันลำบาก ใครบอกเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งลึก ยิ่งมีของดีแอบซ่อนอยู่ และที่สำคัญ low carbon อย่างแน่นอน วันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกับธรรมชาติสวยๆ แบบนี้บอกเลยว่าเที่ยวแบบ low carbon ระยองใกล้บ้านมาเถอะครับ
ระยองฮีสั้นจัน
ฮียาว <laughs> และสำหรับใครนะครับผมที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ดิ้ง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 ให้เราด้วยนะครับ
นี่มันสาลีนี่นะ
นั่งลงใช่ไหม
เดี๋ยวโพ
สาลี
โพใครมาใครอะ
เขาชื่อน้องจาขอบ
พี่จาขอบของพี่โพ
ใช่จาขอบกับพี่โพ
พันธุ์เดียวกับสลีเลย ตัวนี้ตัวผู้สลีตัวเมีย
อุ๊ย
บอกว่ามาเจอกันช้าไป
ทำมาแล้ว
ใช่ ไม่งั้นเนี่ยเด็กก็จะได้กินหญ้าแก่ <laughs>